สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่มาม่าซังสาขาพุทธมณฑลสาย4นะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านค่ะ มาชมสินค้าค่ะ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ จากหลายๆประเทศค่ะ เจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฟอร์นิเจอร์สวยๆ
วันนี้เลย
โกดังแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
มาม่าซังโกดังสินค้าญี่ปุ่นสายสี่ค่ะ พุทธมณฑลสายสี่
สาย 4 พุทธมณฑลสาย4นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะรบกวนเจ๊พาชมสินค้านะคะ จุดแรก
ดูอันนี้ดิ นี่
อันนี้เป็นโคมไฟ
ทิฟฟานี่
มี
ทิฟฟานี่
ทิฟฟานี่
ใช่เขาเรียกว่าโคมไฟทิฟฟานี่ มันจะเป็นเอากระจกมาหลากสีหลากสีแล้วก็ประกอบด้วยงานทองเหลืองงานอะไรอย่างเงี้ยตกแต่งขึ้นมา
ค่ะ
มันจะเป็นแบบว่า ไฮไลท์ที่มันปกติแล้วมันจะมีร้าวมีแตกอะไรเงี้ย อันไหนที่อยู่ยงคงกระพันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเก่งเก่งแล้วก็แข็งแรง
ค่ะ
ปกติมันจะเสียหายง่าย เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเราจะไม่ค่อยส่ง
ค่ะ ไม่ค่อยส่งเพราะว่าเวลาขนส่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะคะมันจะแตกจะอะไรเนาะ
ต้องมาอุ้มไปเองอุ้มอ่ะ ใช่ ใช่ใช่
ก็รบกวนลูกค้านะคะถ้าท่านใดชอบโคมไฟนะวันนี้แลนจะพยายามถ่ายทำโคมไฟให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมเยอะๆนะคะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าไม่ส่งทางไปรษณีย์นะคะขอคนที่สะดวกมารับเองนะคะเพราะว่าการขนส่งมันจะเสียหายนะคะผู้ชมค่ะอันนี้ตัวนี้ประมาณราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ 3,000 ค่ะ
3,000 บาท
ลดอีก 10% นะคะ
3ลด 10% นะคะ
ค่ะ 10 15 20 นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะถ้า 5,000 ขึ้นไปลด 15%
ใช่อันนี้จะเป็นทองเหลือง
อันนี้
ข้างล่างจะเป็นฐานไม้ จะเป็นทองเหลือง
เป็นฐาน อันนี้สำหรับเราแขวนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
แขวนเสื้อทำเป็น prop อะไรอย่างเงี้ย เสื้อกันหนาว เสื้ออะไรพวกนี้ค่ะ แขวนบนแขวนล่างได้หมด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นงานทองเหลืองเหมือนกัน แล้วก็เป็นหิน
ด้านบนเป็นหิน
ใช่ หิน มีแตก มีอะไรพวกนี้นะ จะเปลี่ยนหรือจะใช้อันเดิมแล้วเราใช้เคลือบเอาก็ได้
อ๋อ
เคลือบเอาก็ได้
ค่ะโกดังนี้ก็เช่นเดียวกันไหมคะถ้าลูกค้าบอกว่าให้เก็บงานให้หน่อย
ก็ต้องคุยกันนะว่ามันจะได้ประมาณนี้นะพี่
ก็คุย ค่ะ
ต้องเข้าใจงานมือสองด้วย
ค่ะ
มันได้ประมาณนี้นะ หรือ ลูกค้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งเอาไป ไม่รู้ เดี๋ยววาดฝันไว้ซะสูงเลย เพราะว่าอย่างเงี้ยมันเป็นรอยแตกอย่างเงี้ย เราก็จะแค่เคลือบเคลือบทำให้มันเรียบเรียบเคลือบเคลือบอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ให้มันเห็นร่องรอ่ย
ใช ใช่ให้มัน
ก็จะเก็บได้ระดับหนึ่งแหละถ้าเป็นหินนะคะ
ใช่ระดับหนึ่งใช่ แต่ถ้าเป็นงานไม้เนี่ยเราเคลียร์ให้ได้
งานไม้จะเคลียร์ให้ได้นะคะ
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นชั้นนะคะผู้ชมคะเป็นทองเหลืองแล้วก็หิ
นะคะ เป็นทองเหลืองงานเก่าเลย
นงานเก่า
ทองเหลืองหนูแนะนำนิดนึงนะ ถ้าสมมติว่าทองเหลืองเราขึ้นเขียวแบบเนี้ย เนี่ย แล้วอย่าเช็ดนะ อย่าเช็ดอย่าอะไรนะ ให้มันขึ้นเขียวแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากว่าจะขึ้นเขียวแบบนี้มันใช้เวลานาน
เอาจริงเหรอ
ใช่ บางคนมาเช็ดซะให้มันเหลืองไม่ใช่นะ อันนี้ถ้างานเก่าจริงอ่ะเขาจะขึ้นเขียวอย่างเงี้ย
จะขึ้นเขียว
หนูจะสั่งเด็กไว้เลยว่า อันนี้จริงๆอ่ะหนูเอาไปไว้ข้างหลัง
ค่ะ
เพื่อให้มันขึ้นเขียวเยอะๆ มันได้แค่นี้เลย
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะเนี่ยได้แค่นี้
โอ้ยถ้าใครชอบงานเก่าจริงๆอะนะคะต้องปล่อยให้ขึ้นเขียวแบบนี้นะคะ
ใช่
อุ้ย นี่ต้องเกิน50 ปีนะ กว่าจะขึ้นแบบนี้ได้นะคะ
ประมาณนั้น ใช่ใช่
ต้องเกิน 50 ปีนะ
ตัวนี้เขาจะเป็นเซตเดียวกันกับอันนี้
อันนี้เป็นเซตเดียวกันอันนี้ก็วางเอกสารต่างๆนะคะผู้ชมคะแล้วก็หิ้วได้
นะคะ ใช่ประมาณนั้น ค่ะ
วางเอกสาร
เดี๋ยวพามาล้วงลับตรงนี้
ค่ะ
พอดีมีลูกค้ามาเหมางาน เหงางานเราไปจนโล่งเลย
ค่ะ
เลยต้องจัดใหม่ค่ะ
ค่ะ
เลยต้องจัดใหม่แบบนี้ค่ะ
ด้านนี้นะคะ
ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นงานเก่าพวกงานจัก
ค่ะ
รซิงเกอร์จักรสมัยยุคสมัยก่อน เป็นเครื่องพิมพ์ดีด เป็นตราช่างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่เจ๊อย่างจากนี่นะพี่เคยเห็นนะบางร้านน่ะเอาไปดัดแปลงเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวเนาะทานอาหารเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ ทำเป็นโต๊ะทำเป็นจักรยานก็มีนะ จักรยานเขาเอาจักรยานซื้อจักรยานไปแล้วก็เอาโต๊ะไปวาง
อืม
เอาไม้อะแผ่นไม้ไปวางบนจักรยาน แล้วก็จะเป็นงาน
เพื่อให้เป็นแนววินเทจสวยงามนะคะ
ใช่งานเคาน์เตอร์แบบนี้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเสียงงานโบราณโบราณนะคะ
ค่ะ โอ้ยนี่เป็นกล่องแผ่นเสียง
ใช่แผ่นเสียง
โห
แผ่นเสียงทั้งหมด
อันนี้เป็นงาน ซื้อเก็บได้เลยค่ะเนี่ยอนุรักษ์ของเก่าแผ่นเสียง
แผ่นเสียง
นี่นะ
เนี่ยลูกน้องหนูจะเป็นอย่างนี้
โอ้ยุคเก่าๆเจ๊นี่ต้องมี70
ไม่ปกติ
ปีแล้วนะเนี่ย
เนี่ย
นี่ต้องประมาณ70 ปีแล้วอุ้ยสวยงาม อือหือสุดยอดค่ะสุดยอดราคายังไงคะเนี่ย เป็นตู้ไม้นะคะ
6,000 4,000 3,000อะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเนี้ย
แค่ไม้ก็คุ้มแล้วผู้ชมค่ะ
ค่ะ แล้วดูนะ
และตัวนี้
เนี่ยมันต้องเปิดอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เคยเห็นไหมที่จะเป็นแบบว่าหยอดเหรียญแล้วเป็นเพลงอ่ะ นี่
ตู้เพลง
ตู้เพลงนี่ก็จะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ๋อตู้เพลงนะคะ
ใช่ใช่
โอ้แต่เป็นเพลงญี่ปุ่นถ้าบ้านเราก็หยอดเหรียญแล้วก็กดนะคะเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นเพลงอะไรออกมาเลขสองเป็นเพลงอะไร
ใช่ ใช่ แล้วก็กินน้ำจับเลี้ยงไงน้ำเก๊กคงเก๊กฮวยไปด้วยไง
เลข อ๋อ
เย็นๆอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ย
นั่งเล่นได้เลยนะคะหยอดเหรียญนั่งเล่นได้เลยอุ้ย
ใช่ สมัยก่อนนะหนูอ่ยู่ที่ปากคลองตลาดโอ้โหใจจะขาดแล้วเอ้ยทั้งวัน
อุ้ยเท ค่ะ ค่ะ เนี่ยเครื่องเขาก็อยู่ด้าน
ใจจะขาดแล้วเอ้ยทั้งวัน
ล่างแบบนี้นะคะเครื่อง อันเนี้ย วิตายแล้วสวยงามค่ะ
ก็จะมีลิ้นชักด้านล่างนะคะ
เนี่ยถ้าเกิดถ้าสมมติว่าซ่อมเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วอันเนี้ยมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันใช้ได้นะ แต่ว่าต้องมานั่งหาเหรียญหยอดนู่นนี่นี่นั่นกัน แต่ว่าในส่วนของตรงเนี้ยหนูมองว่ามันน่าจะเป็นงานยุโรปแล้วเขาเอามาใช้ที่ญี่ปุ่นเขาก็เลยตรงเนี้ยสามารถใส่เพลงอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่เพลงไทยใส่เพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแล้วเราก็มาตั้งเอา
อืม
ตัวเนี้ยไม่เคยจะ ให้ใครได้ดูเลยเพราะว่าเวลาลูกค้ามาลูกค้าก็เปิด กดเราก็เลยซีนอะแล้วก็เอาเก็บไว้ด้านหลังทีนี้พอมีคนมาเหมางานลำโพงไป
อืม ค่ะ ค่ะ
มันต้องเผยตัวแล้วอันนี้ต้องเผยตัวออกมาแล้วว่าเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะตรงนี้ก็จะเป็นลายเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ สวยค่ะ
ลายพวกเนี้ยเป็นลาย
แกะสลัก
เหมือนแบบ
คล้ายๆแกะสลัก
เนี้ยลายทำลายแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ เสียดายไม่เห็นด้านในค่ะผู้ชมค่ะเนี่ยนำเสนอเลยตู้นี้ผู้ชม ตู้เพลงยุคเก่าๆนะคะ
ตู้เพลง นะคะ
นี่ต้องมี50-60 ปีแล้วเนี่ย
เนี่ยเราก็จะมีแบบนี้ตู้เล็กตู้กลางตู้ใหญ่พวกนี้นะคะ
เก่าจริง ค่ะ
พวกนี้เอาไว้ดูก็สุขใจแล้วไม่ต้องฟังเสียงนะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังเสียงไปฟังในนู่นเอา
ค่ะ
ในต่างๆที่เรามีแบบนี้
ค่ะคืออะไรเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
เหมือนกับเป็นหมวกจักรพรรดิอ่ะหมวกนักรบอ่ะ
ใช่เป็นชุดเกราะ
เป็นชุดเกราะนักรบ
ใช่ชุดเกราะประมาณนี้เป็นเหล็ก
อันนี้จะเป็นหมวกอันนี้เป็นเหล็กเป็นชุดเกราะนักรบนะคะผู้ชมคะเราเห็นในหนังอะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยฟันดาบไม่เข้าว่ามีเหล็กหุ้ม อันนี้เป็นตะเกียง
นี่อันนี้ก็น่าจะอยู่ในเรือน่าจะอยู่ในเรือ
เป็นตะเกียงเจ้าพายุ
ใช่
ส่วนด้านนี้จะเป็น
พัดลมก็มีนะจ๊ะหนักอึ้งเลย <laughs> พัดลม
พัดลม <laughs> พัดลมรุ่น เก่าๆนี้จะหนักนะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้จะเป็นตาชั่งใช้งานได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้งานได้เนาะใช้งานได้จริงนะคะเนี่ย
ใช่ใช้งานได้
อันนี้เห็นไหมคะ
วางของแค่วางของก็ไปแล้ว
เห็นไหมคะนี่เข็มวิ่งใช้งานได้ปกติค่ะ
นะคะ
เนี่ยอันนี้ก็คนขึ้นไปยืนได้ตาชั่งสำหรับ ชั่งน้ำหนัก ด้านล่างก็จะมีเตารีดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเตารีดยุคเก่าๆเศษถ่าน อันนี้ก็จะเป็นตาชั่ง เก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ชั่งกระสอบข้าวชั่งใหญ่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้นาฬิกา
นู่นเปิดไว้ให้ดูแล้วตู้เพลงจะมีแบบเปิดประตูได้
เปิดประตูได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นงานสะสมนะคะผู้ชมคะถ้าใครที่นิยมชมชอบค่ะงานสะสมของเก่านะอายุต้องมีค่ะเกิน50ปีแน่นอนเนี่ยการันตีเลย เกิน50ปี อันนี้เป็นอะไรคะเจ๊
โคมไฟค่ะ
โคมไฟนะคะ
โคมไฟ
ใส่ไฟได้ อุ้ยสวยสวย
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นนาฬิกาที่ มีทั้งพวกนี้จะเป็นแบบงานควอตงานอะไรพวกนี้
ค่ะ
งานเก่าจริงก็มีงานควอตก็มีปนๆกันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเก่าจริงตัวนี้เก่าจริง
อันนี้เก่าจริง
แล้วก็จะมี
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เหรออันนี้ราคาอยู่ที่ 18,000 ค่ะ
18,000
ใช่ 18,500
อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่ค่ะเนี่ย
นี่เป็นแบบนี้ สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไม่แน่ใจนะพี่ต้อง
อุ๊ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
มานั่งเช็คกันเนี่ย
อันนี้เราไปทำได้นาฬิกาเนี่ย
ใช่
เราไปทำได้
ก็จะเป็นแบบนี้
เรา ราคาถือว่าเราเป็นราคาซื้อตู้เนาะ
ใช่ซื้อตู้
เพราะว่านาฬิกาไม่ใช่ปัญหา
ซื้อความเก่าความอะไรพวกเนี้ยบางทีนะพี่หนูเห็นเขาเอาซื้อนาฬิกาแบบเนี้ยแล้วเขาเอาอันเนี้ยออก
ค่ะ ค่ะ
เอาเครื่องออก
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาชั้นใส่อันเนี้ยคือตู้ใส่ของโชว์ของจุกจิกจุกจิกของเขาเนี่ยพวกเนี้ยเขาซื้อไป
อืม ด้วยความสวยของเขาด้วยแบบรูปทรงของเขานะคะ
ใช่ บางคนก็ซื้อเอาเครื่องขายแล้วตัวนี้ก็ขายอีกแบบหนึ่งแยกขาย
เขาสวยอยู่แล้ว อ๋อ
เครื่องมันเป็นเครื่องอย่างเช่นเครื่องสวิตช์เครื่องดีๆอ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะแยกเครื่องขายแล้วตรงนี้ก็
ค่ะ
ขายยกตู้ไปทำเฟอร์
ค่ะ
มีตัวอย่างเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะคะไปวางแบบเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ เนี่ยโกดังแห่งนี้เยอะนะคะตู้นาฬิกาเนี่ยเยอะเลยเนี่ยใครชอบแบบไหนก็สอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะ
ค่ะแล้วก็
แล้วมาด้านนี้ค่ะเป็น
นี่จะเป็นตู้
เข้ามุม
เข้ามุม
อันนี้เป็นตู้เข้ามุมนะคะ
นะคะเป็นงานไม้เนื้อฉ่ำๆไฟสว่างๆ
งานไม้
แบบนี้นะคะเนี่ย สมบูรณ์มากตัวนี้
8,400
เหลือ 8,400 ค่ะ 8,400
อันนี้ลดแล้ว
ใช่ลดแล้วราคาเต็ม
ลดแล้ว
10,500 แล้วก็2ชิ้นนี้เป็นงานอิตาลี นี้จะเป็นโซฟา made in Italy นะคะอันนี้
Made in Italy
ด้านล่างแปะไว้เลยว่า
ได้ตัวนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้มันไม่ใช่เซตของเขาค่ะ
เป็นเซตไหมอันนี้แยก เซตก็จะมี1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะคะ 3ชิ้นทั้งหมด5ที่นั่งนะคะ
ใช่ ค่ะ
5ที่นั่งราคา
27,800
อันนี้คือราคาค่ะ เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นโซฟาเจ้าสัวเลยระดับเจ้าสัวเลยค่ะสวยงามมากของอิตาลี งานยุโรป
แล้วนี่ก็จะเป็นงานสไตล์ยุโรป
อันนี้ก็เป็นงานยุโรปเช่นเดียวกันค่ะ
อิตา ลีนะคะ กระจกก็จะเป็นงานกระจกโค้งแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ลดแล้วเหลือ 39,500
อันนี้ลดแล้วนะคะ
ตำหนิแทบไม่มีเลยค่ะ
เนี่ยไม่มีตำหนิเลยผู้ชมสวยงามค่ะสวยงาม เหมือนเป็นงานเก่าเก็บ คือตอนนี้ ทางญี่ปุ่นน่ะใครมีของที่ใช้ปี2ปีแล้วเขาก็จะโละออกมาเป็นของมือสองหมดเลย
คือถ้าสมมุติว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเกิน5ปีเนี่ยเสียภาษีเยอะเขาก็เลยต้อง โละ
ต้องโลออกมิน่าล่ะมันถึงได้หลั่งไหลมาบ้านเราเยอะนะคะ
ใช่
นะแล้วตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นงานที่ไหนเอ่ย
อันเนี้ยหนูยังไม่ได้ดูว่าเป็นงานที่ไหนเพราะว่าเพิ่งเอาออกมาแต่น่าจะเป็นสไตล์ยุโรปค่ะเปิดเข้าไปเป็นแบบนี้
อืมค่ะ
เนี่ยเฮียเขาจะบอกไว้ให้ตรงเนี้ยจะเป็นสีคล้ำๆหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหนูรีวิวปุ๊บเนี่ยหนูลืมบอกหรือเด็กลืมบอกเนี่ยเขาก็จะทำไว้ให้ดูเนี่ย
ค่ะ ว่าตรงไหนที่จะมี
ว่าเนี่ยกระจกมันเป็นแบบนี้นะให้เราสังเกตด้วยลูกค้าสังเกตด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่พอไปถึงบ้านอ้าวไอ้นี่มันดำเหลือหาว่าเราไม่บอกหรือว่าดูไม่ดีไม่เป็นไรนะอันนู้นนี้เราก็จะบอกไว้ให้นะคะแล้วต้องข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ มีลวดลาย
มีเซตของเขาด้วยนะเซตนี้นะคะ 17,600 นะคะ 16,700 ได้แบบนี้เลย
อืม
มันจะเป็นลักษณะสีเงิน
ค่ะ
ปกติตู้แบบนี้มันจะเป็นดิ้นทองดิ้นอะไรพวกนี้ ตัวนี้จะเป็นดิ้นเงิน
ค่ะ เป็นดิ้นเงิน
นะคะใช่ ก็จะมีลิ้นชงลิ้นชักเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เขาจะเหมือนบุกำมะหยี่ไว้เวลาเราวางเครื่องประดับอะไรพวกนี้ มันจะไม่เสียหายหน้าปงหน้าปัดอะไรพวกนี้มัน
ไม่เสียหาย อันนี้บุกำมะหยี่นะคะ
ใช่ใช่ ก็จะมีลิ้นชักแบบนี้ เป็นไม้โชว์ไม้
ค่ะ ค่ะ
โชว์ไม้แล้วก็คือทำสีให้เหมือนสีงาช้าง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเซ็ตของเขาเป็นโต๊ะ เป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือเป็นเซตของเขานะคะ
ใช่ใช่ มันเป็นชุดกันแต่ลูกค้าสามารถแยกซื้อได้นะคะ
เห็นไหมคะด้านนู้น แล้วก็มาด้านนี้ แยกซื้อได้
แยกซื้อได้ เราไม่ได้ว่าจำเป็นว่าพอไปเป็นคู่แล้ว หรือเราอยากให้ไปเป็นคู่นั่นแหละ เพราะว่ามันสวยมันเข้าชุดกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ เนี่ยบุกำมะหยี่หมดเลยนะคะ
ใช่
เนี่ย ลิ้นชักบุกำมะหยี่หมดเลยนะคะ อันนี้คือราคาลดแล้วค่ะ อันนี้เป็นตู้เป็นชั้นนะคะ แล้วก็บานกลางก็สามารถเปิดได้แบบนี้ค่ะ เนี่ย แต่ว่า อ๋อ บุกำมะหยี่ให้ข้างบน2 ชั้นนะคะ
ข้างบนเวลาเรานั่นเราถอดนาฬิกาถอดของถอดพระถอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ด้านล่างก็เก็บได้ค่ะ
ก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นลักษณะตู้ sideboard นะคะ อันนี้เหลือ 6,800 ค่ะ
นี่ 6,800 ราคาอยู่ตรงนี้นะคะ
6,800 ค่ะ
ลดแล้วเรียบร้อย
ใช่
นี่ก็สวย เนี่ยแล้วก็มี
อันนี้ก็จะเป็น
แบบเก่าด้วย
<laughs> อันนี้จะเป็นลักษณะว่าลูกค้าชอบนะแต่ว่าตำหนิมันเยอะไงว่ามันเก่าจริงอ่ะ
โทรศัพท์ ค่ะ ค่ะ
มันแก่เก่าอ่ะเนี่ย แต่ถามว่าเราทำให้ไหม เราค่อยๆแต้มให้
ได้นะคะก็เก็บงานได้นะ
แต้มให้ได้ค่ะ ใช่เก็บงานได้
เก็บงานได้ เก็บงานนี้เราบวกเพิ่มไหมคะเจ๊
ไม่ได้บวกค่ะ
ไม่บวกเนาะ
นอกจากว่าลูกค้าอย่างสมมุติตรงเนี้ยหนูแต้มให้นะ เก็บตรงนี้ตรงนี้ แต่ลูกค้าบอกไม่เอา ฉันอยากจะให้ขัดใหม่เลย แล้วพ่นใหม่ แล้วอยากให้เป็นสีนั้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ย อยากให้เข้มกว่านี้ อยากให้อ่อนกว่านี้อย่างเงี้ย อันนั้นต้องเพิ่มเงินใช่
อันนั้นต้องคุยกัน
เพราะว่าเราต้องขัดออกสีเดิมออกหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร
ตัวนี้ก็อยู่ที่ 9,600 อันนี้นั่งทานอาหารสีที่นั่งนะคะ
ตัวนี้เป็นหิน
โอ้โฮ เก้าอี้เขาดูสวยมาก
เป็นหิน
เก้าอี้สวยมากเลยอะ หรูหรามากเลยเนี่ย แล้วนี่ก็จะเป็นหิน
หิน
เป็นแผ่นหิน
แผ่นหิน
หินกลาง
นะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าพี่ซื้ออันเนี้ยก็เข้ากับชุดเนี้ยได้
ใช่ๆค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเงิน มันเป็นสีเงินเหมือนกัน
ค่ะ มันสามารถเข้าเซตกันได้นะ เข้าชุดกันได้
ใช่
อันนี้เป็นโต๊ะนั่งทานอาหารนะคะ 22,000 ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้เขา ตู้ที่แบบว่าใส่ของใส่อะไรพวกเนี้ย เป็นเคาน์เตอร์ก็ได้ เป็นเคาน์เตอร์ก็ได้ เป็น sideboard สูงก็ได้
ค่ะ
เป็นแบบนั่งกับเก้าอี้สูง
ค่ะ
หรือว่าเป็นงานโชว์ด้านอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าสามารถนี่ได้
อ๋อ โอเค
ส่วนด้านนี้คือด้านหลังนะนี่เฟอร์นิเจอร์
นี่โอ้โหนี่ด้านหลังนะ
นี่คือด้านหลังนางพญานะคะด้านหลัง
โอ้ ค่ะอันนี้ตั้งกลางบ้านก็สามารถโชว์ด้านหลังได้
แล้วก็ โชว์ด้านหลังได้
ด้านหน้านั่งได้และด้านหลังโชว์ได้ด้วย
ใช่ โชว์ได้เนี่ยด้านหลัง
ดูรูปทรงเป็นโค้งเป็นเว้านะคะผู้ชม
แล้วตีโค้งมาอันนี้ไม่ใช่ของเขา <laughs> ลูกน้องเอามาวาง
อันนี้หนังแท้ไหมคะเจ๊
หนังแท้ค่ะ
หนังแท้เลยนะคะผู้ชมค่ะอุ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ อุ้ยดูโซฟาตัวนี้สวยมาก โซฟาตัวนี้สวยมาก ชั้นตัวนี้ 2,250 ส่วนโซฟาตัวนี้ราคาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยสวยมาก
อยู่
ไม่มีราคา
ประมาณหมื่น กลางๆอ่ะประมาณ
หมื่นกลางๆนะคะ
น่าเด็กน่าจะเอาใบราคามันน่าจะหายไปอ่ะ เดี๋ยวให้เขามาทำใหม่
ค่ะ
นะคะหมื่นกลางๆหมื่นกลางๆ
หมื่นกลางๆนะคะ
แล้วก็มีเซตนี้นะคะตัวนี่จริงๆอ่ะมันเป็นทั้งหมด3ชิ้นในราคา 18,800 แต่ว่าเราจะทำแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเราสามารถแยกชิ้นได้นะไปตั้งตรงนู้นอีกชิ้นหนึ่งหรือเอามาติดกันก็ได้นู่นข้างหลังค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่นะคะมี1ชิ้น2ชิ้นแล้วก็3ชิ้นนี้นะคะซึ่งสามารถไปเข้าเซตกันได้แต่ถ้าใครต้องการที่จะซื้อแยกเราก็สามารถแยกให้ได้
ใช่
อุ้ยสวยมากเลยอะเขาเหมือนหินนะเจ๊
คือมันเป็นไม้ เขาเรียกว่าเคลือ
เคลือบ
บ คือเบื่อลายไม้เบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเคลือบ
ค่ะ อ๋อ เคลือบเหมือนหินค่ะผู้ชมเนี่ยเลยจับแล้วดูลื่น
ใช่ เคลือบเงา สวยๆเลย
ค่ะ
เบื่อไงบางคนเบื่อ
แล้ว ราคาแยกตัวอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ราคาไม่ได้แยกตัวเพราะว่าถ้าแยกตัวไปเนี่ย นู้นนู้นนู้นอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งหมด3ชิ้นเนี่ย 18,800
อุ๊ย
3ชิ้น
3 ชิ้น 18,800
ที่ หนูให้มาเขียนเพิ่มเพราะว่าลูกค้าคิดว่า2ตัวเนี้ย 18,000
ค่ะ
เราก็เลยว่าชกชิ้น3ชิ้นเนี่ย 18,800 บอกอว่าให้มาเขียนเพิ่มเพราะบางทีลูกค้าไม่รู้
ค่ะ
เพราะบางทีตู้คู่เราเนี่ยเราขาย16,800 ลูกค้าบอกว่าแพงไปหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าพี่ได้ตั้ง2ตู้อ้าว2ตู้เหรอพี่นึกว่าตู้เดียว
เห็นไหม
พี่ก็เลยบ่นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม
หนูก็เลยเอามาให้อทำว่าอันเนี้ยมันเป็นยกชุดนะชุดอย่างเงี้ย
ผู้ชมขา 18,800 นี้ได้ 3ตู้นะคะ 3ชิ้นนะคะชิ้นนั้นแล้วก็มาชิ้นนี้แล้วก็มาชิ้นนี้อุ้ยบอกเลยนะว่าเซตนี้คุ้มมากเลยเจ๊
1 2 3 ชิ้นค่ะ ไฟเฟยเราทำให้เรียบร้อยแล้วนะ ใช่แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะถ้าเราไม่ได้วางทีวีเนี่ยเราสามารถใช้ เป็นอะไรก็ได้ที่เป็น งานตัวใหญ่อะงานชิ้นใหญ่ฮกลกซิ่วหรือไม่ก็จะเป็นงานแบบกรอบรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเอามาวางตรงนี้ก็ได้
ค่ะ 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 ตัวนี้ตั้งกลางแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวานะคะ
ใช่ซ้ายขวา หรือบางคนนะพี่บางคนเขาก็จะทำชั้นกระจก
เข้าเซตกันเลยสวยงาม อืม
ชั้นกระจกวางของได้อีกใช่
ไปเสริมได้นะคะ ค่ะ
เนี่ยตัดกระจกแบบเนี้ยแล้วก็เจาะทำเป็นชั้นน่ะก็ได้อีก
ค่ะ เซตนี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากเลยค่ะได้3ชิ้นนะคะ
ได้ 3ชิ้น
ราคา 18,800 บาท
นะแล้วก็ข้างในสวยนะสมมติว่าตรงเนี้ยเราไม่อยากจะตั้งงานชิ้นใหญ่เราก็ซื้อแบบเนี้ย มาติดแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยกระจกอ่ะมันจะมีไง
ค่ะ
ไปตัดกระจกมา1ชิ้น2ชิ้นก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นชั้นเพิ่มเพื่อที่เราจะวางของโชว์ส่วนงานฟงไฟพวกนี้ทางเราเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะไปถึงเสียบปลั๊กใช้ได้เลย
เป็นให้หมดเรียบร้อย เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะคะ
นะคะ อันเนี้ย ถูกแล้วก็ อเนกประสงค์หน่อยนะคะพี่อเนกประสงค์
ค่ะ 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 แล้วด้านหลัง
นี่
อันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองเช่นเดียวกันนะคะแฝนผ้านะคะ
ทองเหลืองทองเหลือง ตัวนี้เหมือนถอดได้ถอดเป็น3ชิ้นได้เนี่ยทองเหลืองเก่าเลยนะคะแล้วก็อันนี้จริงๆมี2ชิ้นลูกค้ารับไปแล้ว1ชิ้น
ค่ะ อันนี้นะคะ
ใช่ลูกค้ารับไปแล้ว1ชิ้นมันก็จะ
อันนี้ก็วางโชว์
ลักษณะการตกแต่งประมาณเนี้ย
ตกแต่งสินค้านะคะ
เนี่ยเพราะว่าลูกค้ารับไปจริงๆแล้วถ้าเอาต่อกันมันก็จะเป็นตู้ใหญ่
ค่ะ
เลยแต่ว่าลูกค้าก็เสียดายว่า มันพื้นที่จำกัดอย่างเงี้ยก็เลยโอเคไม่เป็นไร
ก็แยกชิ้นไปนะคะ
แยกชิ้นไปนะคะ
อันนี้อยู่ที่ 11,040 บาทนะคะลดแล้วค่ะ
ใช่ใช่ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำให้นะเหมือนว่าตัวกั้นเนี่ยมัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราทำให้นะคะ
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างทำไม่ทันจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เป็นตู้ sideboard เนี่ยตัวเนี้ยเวลาเราเปิดไฟตัวนี้จะสวยเลย
นี่นะคะ
ใช่มันจะเป็น เหมือนกระจกงานอะงานกระจกสีอะเนี่ย
ค่ะค่ะ
ตัวนี้มี2ชิ้นนะคะเป็นตู้ 1 ชิ้นแล้วก็มันนี้แล้วก็มันเป็นงานที่แบบดูสุขุมแล้วก็เป็นงานที่แบบไม่เงาอะ
มี 2 ชิ้น
พอมันไม่เงาอะมันจะเป็นสีเหมือนสีด้านด้านด้านนิดๆมันเลยดูสวยงามนะคะคู่ของเขาคืออันนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้ราคา 13,600 ค่ะแล้วก็มาตรงนี้ อันนี้ก็คือเขาจะออกแบบ คล้ายๆกันนะคะ
ใช่ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นงานแบรนด์
ตัวนี้ ก็สามารถ อันนี้
ดูความปราณีตของเขาเห็นไหมคะ
ค่ะ
เขาทำอะไรเรียบร้อยอะค่ะเนี่ย
ลวดลายตัวนี้กับตัวนี้นะคะจะเหมือนกัน
แล้วก็ ใช่ ชิ้นนี้ก็จะเป็นมีไฟให้พร้อม
ราคาเท่ากัน
เปลี่ยนไฟให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ชั้นลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นถี่กว่านี้หรือว่าไอ้นู่นไอ้นี่ได้หมดนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่เราสามารถเปลี่ยนได้หมดความถี่ของชั้นนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยมากเฮียชอบมากอันเนี้ยคู่เนี้ย
อันนี้นะคะ
ใช่ชอบมาก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น2อันแบบนี้ตัวนี้ขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เหมือนไม้มะฮอกกานีนะคะ
มอฮอกกานีนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็น2ตัวนะคะ
ใช่2ตัว
ราคา
ตัวบน 4,600 ตัวล่าง 4,300
4,000 4,600 4,300 ตัวล่างจะเล็กกว่านะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นเหมือนโต๊ะทำงาน
แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ
โต๊ะทำงานแล้วก็เก้าอี้ ตัวนี้เป็นผ้าทอนะคะ ผ้าทอ
อันนี้เป็นผ้าทอนะคะเป็นผ้าทอ
ใช่
สมัยก่อนนิยมมากแล้วก็แพงมากนะคะผ้าทอพวกนี้นะคะเหมือนกับลายปักมืออ่ะ
ใช่ มันเป็น เนี่ยมันเป็นแบบว่าเหมือนแบบเนี้ย
เนี่ย เหมือนลายผ้าปักมืออ่ะ
ใช่
นะคะ
คือเขาทำเพื่อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้
อ๋อ
ทำเพื่อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้
ค่ะ
กว้างยาวสูงประมาณนี้
ค่ะนั่งได้ 2 ท่าน
ไม่ใช่ว่าไปตัดมานู่นนี่ นะคะ
อันนี้คือเป็น2ที่นั่ง
ตัวนี้ บางคนก็อยากให้ทำสีใหม่บางคนก็อยากจะได้เดิมๆแบบนี้
แต่เดิมๆอย่างนี้สวยสวยกว่านะคะ
เราก็เลยจะไม่ทำสีไว้ให้ลูกค้า
ให้ลูกค้าดูก่อน
นอกจากว่าลูกค้าจ่ายเงินหมดแล้วจะให้เราทำสีเราทำให้เพราะว่างานพวกนี้มันจะเน้นงานเดิมๆงานเดิมๆงานซีดๆงานอะไรพวกนี้
เราก็ยินดี ค่ะ ค่ะ
เพราะมันใหม่เกินมันก็จะกลายเป็นของใหม่ไงพี่
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อใหม่เอาก็ได้อย่างเงี้ยบางคนคิดอย่างนั้นนะคะแต่เราก็ตามใจลูกค้า
ค่ะ
หินทรายอ่ะ
ทำจากหินทรายนะคะ
ใช่หินทรายทรายละเอียดมาก
เอาหินทรายละเอียดมาเจียระไนมาเหมือนกับว่ามาแกะสลักนะคะให้เป็นเจดีย์แบบนี้นะคะ
ใช่ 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 ใช่
อันนี้เปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะ
เปิดได้
เปิดน่าจะยกเลยอ่ะน่าจะยกแบบนี้เลย
อ๋อยก
ยก
เพราะว่าเหมือนเป็นตู้ครอบลงมาอ๋อนี่ไงเปิดด้านบนเนี่ยยกครอบ
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นตาประจำตระกูลญี่ปุ่นเขาจะมี ทรงกลมๆอย่างเงี้ยเป็นตาประจำตระกูลอ่ะมันจะมีประมาณตีซะว่าถ้า8ตระกูลเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยตาของใครของเขาเลยจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าตัวเนี้ยกระจกเนี่ยเจียปีหมดเลยนะ ทุกจุดเลยพวกเนี้ย
จะปีรอบกระจกหนามาก
แล้วไม้จริง ใช่แล้วเป็นไม้จริง
กระจกหนามากค่ะเจียปีอย่างเงี้ยให้ทำให้เรารู้ว่ากระจกหนา
ใช่เนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟอีกหนึ่งตัวนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว
โคมไฟที่นี่มีเยอะนะคะผู้ชมขานี่ก็เป็นโคมไฟค่ะโคมไฟตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะเจ๊
โคมไฟอันนี้นะคะ 2,800 ค่ะ
2,800 อย่างที่บอกค่ะโคมไฟต้องขออนุญาตนะคะเราไม่ส่งไปรษณีย์นะ
ใช่ คือถ้าแบบเนี้ยส่งได้ไหมจะพิจารณาให้อาจจะอันนี้ส่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองโทรมาสอบถามดู
ใช่ ตัวเนี้ยเป็นโคมตัวนี้เปลี่ยนได้นะโคมจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เน้นตรงนี้ก่อน
ค่ะ เน้นตรงนี้
ให้ดีก่อนแล้วโคมสามารถเปลี่ยนได้หมด
ค่ะอันนี้เหมือนแจกันอะ
เป็นงานเพ้นท์ค่ะ
เป็นงานเพ้นท์นะคะเป็นงานเพ้นท์
ใช่ เป็นเหมือนแจกันงานเซรามิกแล้วก็เป็นฐานเป็นไม้
ค่ะส่วนโต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วชิ้นเนี้ย
งานไม้
เป็นงานอันเนี้ยเราทำใหม่แล้วเราทำใหม่เพราะว่าเก้าอี้เวลาเราขายลูกค้าไปเราจะต้องมาซัก มาทำความสะอาดใช่ไหมพอทำความสะอาดแล้วมัน มันยุ่ย มันขาดเก่งอะไรเก่งเราก็เลยคืนเงินลูกค้าเพราะว่าบอกพี่มันขาดนะเดิมๆอ่ะพี่แล้วเราก็เลยทำหนังใหม่ใส่หนังใหม่ให้
อ๋อนี่นะคะ ซึ่งหนังอันนี้หนังที่ปูเก้าอี้เนี่ยคือเราทำขึ้นมาใหม่นะคะ
ใช่ใช่
เราทำขึ้นมาใหม่
เป็นสีไวน์แดง
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าที่เดิมๆมาบางท่านก็อาจจะสงสัยนะคะ ที่เดิมมาก็ค่อนข้างที่จะมีตำหนินะคะ
ใช่ ใช่
มีตำหนิแล้วก็มันจะมีความหลุดลุ่ยนะคะเราก็เลยทำขึ้นมาใหม่
ใช่
แล้วดูสิความหรูหราของเขาค่ะ
อันเนี้ยคือเราพ่นงานเตรียมส่งลูกค้าแล้วไง
ค่ะ
พ่นงานเตรียมส่งลูกค้าแล้วเหลือแต่ทำความสะอาดเบาะอย่างเดียว
ค่ะ
พอทำความสะอาดเบาะปุ๊บเนี่ยมันยุ่ย เราก็เลยโทรไปคืนเงินลูกค้าก่อนอันดับแรกเราจะคืนเงินลูกค้าก่อนบอกพี่สินค้ามันไม่ได้ตรงตามที่พี่ต้องการเอาอย่างนี้หนูคืนเงินพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูไปทำใหม่แล้วกัน
แล้วมาดูใหม่
แล้วมาดูใหม่ว่าชอบไหมใช่
ถูกใจแล้วค่อยเอาไป โอ้ยสุดยอดสี่ที่นั่งนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็สวยงามหรูหรามากเลย
เนี่ยสวย
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเจ๊
15,600 ค่ะ
15,600 บาทค่ะ เป็นงานเหมือนเป็นงานใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าเก็บรายละเอียด
ทำใหม่แล้ว
ทุกจุดแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดให้หมดแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งซิลิโคนมาปิดได้ เวลาเราจะนู่นนี่นั่นหรือตัดกระจกมาวางได้
อืม
เนี่ยเพื่อที่ไม่อยากให้เป็นรอย
อุ้ยถ้า ค่ะ ถ้าตัดกระจกวางแล้วจะสวยมากเลยนะ
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ตัดกระจกวางหรือไม่ก็ซื้อซิลิโคนที่เป็นใสๆอ่ะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
วางได้นะคะแล้วก็มีตู้นี้นี่ตู้นี้มือจงมือจับสวยเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเขาเรียกว่าเซาะร่อง
ค่ะ งานไม้ เจียปีเสาะร่องให้นะคะ
เซาะร่องใครแล้วก็มีรายละเอียดอะรายละเอียดเยอะมากเพราะว่าไอ้รายละเอียดแบบนี้พี่รู้ไหมว่าเขามีไว้ทำอะไร
ดูความหนาของกระจก
เขาจะเซาะร่องทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะโชว์เสี้ยนไม้
ค่ะ
โชว์ลายไม้อย่างเงี้ยให้มันดูว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคือโชว์ความสวยของลายไม้อันนี้คือธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่
นี่เห็นไหมคะแผ่นนี้ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะผู้ชมค่ะ คือธรรมชาติของเขา และดูแผ่นนี้ค่ะ ลายเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วมาดูด้านนี้
แล้วก็ด้านนงด้านในเขาทำให้เป็นไม้หมดเลยด้านหลังไม่ใช่เป็นไม้จริงนะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังเนี่ย คือเขาทำหาไม้ที่มันเข้ากับตัวเนี้ยมาทำ มาให้มันดูแบบ
อ๋อ
กลมกลืน smooth ไม่ใช่ว่าพอนี่แหมกำลังลายๆอยู่ดีๆพอไปข้างหลังอ้าวอะไรไม่มันสีมันตัดกันมันไม่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
กลมกลืน ข้างใน
คือความปราณีตของเขาไง
ค่ะ
เขาก็เลยแบบทำให้มันแบบกลืนไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วด้านลงด้านล่างก็
เนี่ยดูค่ะ ด้านล่างก็จะมีลิ้นชัก
มือจงมือจับสวย
มีลิ้นชัก แล้วก็มือจับทองเหลืองมั้งน่าจะใช่นะคะ
ใช่ ใช่ประมาณนี้ค่ะ
สวยค่ะสวย สวยตัวนี้ราคาอยู่ที่
16,800
16,800 ค่ะ
อัน
ความสวยแบบนี้ นี่ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชั้นเข้ามุม
อันนี้เป็นงานเติมเต็มพี่เติมเต็มเผื่อไอ้นู่นไอ้นี่เราก็เอาไปวางให้มันดูแบบไม่ให้มันมีตัวตำหนิหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเติมเต็ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไงที่หนูบอกว่านาฬิกาที่ว่าตัวนี้เป็นไหมซ
1,350 นี่นะ ค่ะ
อนะคะพี่เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเล่นกันในส่วนของตรงเนี้ยคือมันจะตีนู่นนี่นี่นั่นไหมซออ่ะส่วนมากจะเป็นงานยุโรปตัวนี้
ค่ะ
38,400
งานยุโรปนะคะ 38,400
ใช่ใช่ แล้วก็ที่หนูแจ้ง ไหนไหนพูดตรงนี้แล้วมาตรงนี้ก่อนพี่ที่หนูบอกพี่ไงเรื่องว่านาฬิกา
นี่ก็โคมไฟ
ที่ว่า
อ๋อ นี่ไง เอานาฬิกาออก
นี่ เอานาฬิกาออกแล้วก็
เอานาฬิกาออกนะคะแล้วก็มาดัดแปลงให้เป็นตู้โชว์แบบนี้
เนี่ย ตรงนี้ ตัวนี้ก็วางของตรงนี้ก็วางของใช่
ชั้นบนก็วางของได้ ด้านล่างก็สามารถวางของวางสินค้าต่างๆได้
ใช่ เพราะว่าบางคนน่ะซื้อไปบางคนน่ะซื้อไป คือเขาจะมีงานโชว์ดาบโชว์อะไรของเขาอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะได้ความสูงสูงแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาก็เอาดาบใส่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 แล้วก็โชว์มาอย่างเงี้ยลูกค้าต่างๆเราเจอมาแล้วเราก็เลยอ้าวโอเคตรงเนี้ยมันไปแอบอยู่ในส่วนของนาฬิกาก็เลยเอาออกมาให้ลูกค้าได้ยนโฉมกันวันนี้นะคะเนี่ยจะใส่ให้ดูตัวนี้จะเป็นแบบงานเขาเรียกว่าปักอะไรนะฝังมุกอะฝังมุกตัวนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
12,000 ยังไม่มีส่วนลดลดอีก 20% นะคะ
ลด 20% นะคะ ตามชมกันต่อ
ค่ะเนี่ย
EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ